สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีอิสานในบางกอกครับ มื้อนี้คือเก่าครับ ผมอยู่กับพรานเหลือครับ มื้อเช้าพรานไปเอา บ่ได้ถ่ายทำตอนที่ไปเอามาครับพี่น้อง อันนี้ก็ปลาซิวอ่าวครับผม เบิ่งครับพี่น้อง อย่างคักเลยครับ อันนี้แห ขนาดแหดางเท่าไหร่ตาเหลือ 6 คูณ
ปลาซิวมันจักเซนวะ ครึ่งเซน เซนครึ่งนี่เท่านั้น
นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เบิ่งครับ เต็มอาญาเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิก้อยครับ นี่ครับ แป๊มครับพี่น้อง ออนซอนครับ ทั้งอูทั้งก้อยแล้วมื้อนี้ นี่ครับ สิ่งที่เฮาสิได้มื้อนี้ครับ นี่ครับ เต็มห้างเลยครับ อาญาเลย ไข่มดแดงครับผม พี่น้องครับ สองห้าง สามห้าง สี่ห้าง เนาะ กะนี่ครับ บ้านๆ ครับผม ครับ
ได้ไปดูโดยตรงเลย
ครับ
ของแท้
ยังคักเลย การนี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนเอาลงจากนี้ เดี๋ยวไปซื้อแนวแก้มาให้ตาเหลือก่อน ไอ้ตาเหลือเฮ็ดอยู่ในครัวนี่เฮ็ดเลยเด้อ เดี๋ยวไอ้เที่ยงครึ่งสิออกไปนี่ก่อน
เออ เดี๋ยวสลัดบ่ เก็บบ่
เออ บ่ เฮ็ดได้ เครื่องปรุงกันอยู่ในหั้นเลย นี่แหละครับพี่น้อง
ต้องล้างต้องเก็บก่อนครับ แล้ว
ยังหลายเลยครับผม นี่ครับ
ของแท้มันทันได้ออกเบิด
สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ
ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ลืมให้ออฟดูเลย
ครับ เต็มๆ เลยครับพี่น้อง นี่ กุญแจอยู่หั่น กุญแจมอไซค์อยู่หั่นปะ
อยู่
นี่ครับพี่น้อง
ข่อยบอกมันแล้ว บอก
มาเลยครับพี่น้อง อันยาเลยครับ
บอกลูกบอกเมียไว้แล้วว่าข่อยสิเฮ็ดประกันให้เด้อ
อันยาเลยครับ
เขาก็ว่าอยู่ว่าไหวบ่ ส่งไหวบ่ อ้าว ไหวบ่ไหวก็ข่อยสิเฮ็ดส่งไปเรื่อยแล้ว
สุดยอดเลยครับเนี่ย กวาดเอาคือหยังนี่ครับผม ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวต่อไปสินำเสนอคลิปตอนทำก้อยครับผม ครับ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ นี่ก็คือวิถีบ้านๆ ในบางกอกครับ หาอยู่หากินง่ายๆ กับพรานเหลือครับ ครับ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ